สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้กายลูกอีสานก็คิดว่าสิพาพี่น้องมาเข้าสวนคือเก่าเนาะค่ะ มาเข้าสวนมาเบิ่งผักเนาะค่ะ มาคิดว่าสิมาเก็บผักเนาะค่ะ มาเก็บผักค่ะ มื้อนี้สิมาเก็บผัก เห็นผักสลัดมันกำลังสิขึ้นงามๆ ถี่ๆ สิไปหาถอนหม่องถี่ๆ มันออก มันต้นบ่ใหญ่เนาะค่ะ สิไปถอนเอาเก็บเอาหม่องมันถี่ออกค่ะ เบิ่งข้างนอกรอบนอกเนาะค่ะ มันเป็นท่งนาเป็นหน้าแล้งเนาะค่ะ ออกไปข้างนอกเบิ่งค่ะ ก็บ่เป็นตาเบิ่งดอก มันแล้งมันแห้งเนาะค่ะ เบิ่งไปแล้งๆ ค่ะ จ้า พี่น้องมาเข้าสวนกันเลยค่ะ ไปค่ะ มาเบิ่งสวนกันเลยค่ะ มาเข้าสวนกันเลยค่ะ เบิ่งผักกันค่ะ เก็บผักค่ะ นี่ค่ะ ผักสลัดเนาะค่ะ คิดว่าสิตัดหม่องมันถี่ๆ ออกค่ะ ให้มันต้นใหญ่ ไปค่ะ ไปตัดผักกันค่ะพี่น้อง แต่สิบ่เอาหลายดอกค่ะ บ่ตัดหลาย เพราะว่ากินคนเดียวค่ะ จักต้นสองต้นนี่ละก็พอดอก กินคนเดียวค่ะ จ้ะ ตัดออกให้มันต้นใหญ่ ต้นละอีก จ้ะ มันถี่ มันถี่แฮงเนาะจ้ะพี่น้อง มันถี่แฮง มันเลยบ่งามแหม กินเทื่อเดียวให้มันเบิดเนาะค่ะ นี่ค่ะ บ่ตัดหลายค่ะ เพราะว่ากินคนเดียวค่ะ กินทีเดียวมันเบิดเลยเนาะค่ะ ก็สิไปเก็บผักชีจีนจักหน่อยเนาะค่ะผักชีจีน เก็บเอาจักหน่อย ไปไว้พอกะสิว่าเก็บหลายดอก เพราะว่ามันก็มาทุกมื้อคือกันเนาะค่ะ มาทุกมื้อ แต่ว่าเก็บหลาย ค่ะ นี่แหละค่ะผักชีจีน บ่เก็บหลายดอกพี่น้อง มันก็จะมีผักเสียนเนาะค่ะผักเสียนนี่ค่ะ ผักเสียนขึ้นมาหลายๆอยู่น้ำค่ะ นี่ค่ะ ไปค่ะไปเก็บ เนี่ย เอาหมองที่มันนี่ละออกค่ะ มันมองที่ นี่จ้ะพี่น้อง ผัก เป็นผักปลอดสารค่ะผักเฮาบ่กับบ่งามบ่งามเฮาก็บ่ต้องไปสนใจกับว่ามันงามบ่งามดอกค่ะ ขอว่าให้มันมีกิน เพราะว่าเฮาบ่ได้ ใส่ปุ๋ยเคมีบ่ได้ใส่ปุ๋ย อย่างอื่นเนาะค่ะเฮาใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยมูลสัตว์เนาะค่ะ ยาก็บ่ได้พ่นค่ะแมลงแมลงก็บ่ได้พ่น นี่ค่ะ ปลูกเองค่ะ ปลูกเองกินเองค่ะ ปลูกเองกินเองนักเลงพอค่ะพี่น้อง ค่ะ ปลูกเองกินเองนักเลงพอ บ่ต้องเก็บหลายเพราะว่า บ่ได้ค่อยได้ใส่หลาย มาทุกมื้อเนาะค่ะ มื้อต่อไปเฮาก็มาเก็บอีกก็ได้ แต่เห็นมะเขือก็มีมะเขือนำอยู่ เดี๋ยวสิไปเก็บมะเขืออีกจักหน่อยนึง มันก็บ่ทันหลายดอกค่ะมะเขือแต่ว่ามัน ลูกที่มันออกมาก่อนหรอย่านมันแก่ค่ะ เก็บก็สิเก็บไปนำกันค่ะ ผักเสียน เอาไว้ถ้าทำพันธุ์จ้ะมื้อนี้ กำลังแห้งคุณค่ะได้หลายอยู่เลยค่ะพี่น้อง ขายหลายอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เก็บใส่ปอกน้ำไว้ ล้างเอาในนี่ ไปถึงบ้านก็ไปล้างอีก ไปบ้านก็ไปล้างอีกรอบนึงเนาะค่ะ ใส่กระป๋องค่ะ พุ่นน่ะค่ะ ว่าบ่ได้ก็ได้หลายอยู่เด้ค่ะ ที่ว่าหน่อยก็บ่แม่นดอกค่ะ หลายอยู่ สั่นไปสั่นมา ถือกล้องก็ได้ ถือโทรศัพท์ก็ได้ บัดนี้ก็สิไปเบิ่งบักเขือเนาะค่ะ บักเขือก็บ่หลายดอกค่ะ แต่ว่าสิเก็บหน่วยที่มันออกก่อนแหมค่ะ เพราะเก็บก็ย้านมันแก่ เก็บไปก่อน นี่ค่ะ มาทุกมื้อเนาะค่ะ ใส่กระป๋อง ไปค่ะ ไปเบิ่งบักเขือค่ะ เบิ่งบักเขือกัน นี่ค่ะ บักเขือ บักเขือก็จะเป็นบักเขือ บักเขือหน่วยน้อยๆค่ะ บักเขือตอแหลค่ะ เก็บไปรอบนึงแล้วค่ะ มันต้นมันก็บ่ใหญ่เนาะค่ะ แต่มันก็ออกลูกหลายอยู่ค่ะ มื้อนี้ยายกายก็สิเก็บ เก็บค่ะ เขือตอแหลน้อยค่ะ บ่อยากอยู่บ้านเนาะค่ะ อยู่บ้านก็มีแต่โสกันเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ไข้หวัดโคโรนา โสเหลกัน ยายกายก็เลยว่า เออ ไปสวนดีกว่า เก็บผักเก็บ นี่ล่ะ ของเฮานี่ล่ะ ที่ปลูกไว้นี่ค่ะ ปลูกไว้ มะเขือก็ปลูก บักพริกก็ปลูกเนาะค่ะ บ่ต้องซื้อค่ะ เวลามีโรคภัยไข้เจ็บมากอะ เฮาก็กินของเฮานี่ล่ะค่ะ สั่นบ่น้องพี่น้อง อดสมอดสาเบิ่งเด้อค่ะ หน่วยจั่งซี้ก็สิเหลืองเนาะค่ะสิแก่แล้วนี่ นี่ เอาไว้ถ้าทำพันธุ์มันค่ะลูกนี่ ให้มันเหลืองเลยให้มันสุกเลยค่ะ ให้มันแก่เลย ไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์จ้ะ เขือหน่อยเขือตอแหลค่ะเพิ่นเอิ้น ปลูกไว้จั่งซี้แล้วปลูกไว้ถ้ากินเองของเจ้าของนี่แหละ บ่ต้องไปซื้อไปหาเนาะค่ะ ผักกะปลูกพริกกะปลูกเนาะ เขือกะปลูก ปลูกไว้นำกัน ใกล้กันนี่ก็จะเป็นต้นกระเทียมเนาะค่ะนี่ กระเทียม ปลูกไว้ ถัดไปนั่นก็จะเป็น มะเขือยาวค่ะ ต้นบ่ใหญ่หน่วยก็บ่ใหญ่เด้อค่ะนั่น นี่ค่ะ เขือยาวค่ะเขือยาว ค่ะอันนี้ก็จะเป็นมะเขือยาวคือกันเนาะค่ะนี่ เขือยาว ต้นนี้ก็ ต้นบ่ทันใหญ่ต้นบ่ทันใหญ่ต้นบ่ทัน อันนี้ปานใดเนาะค่ะก็ออกลูกอยู่ค่ะนี่ แต่ว่าลูกก็บ่ทันใหญ่คือกันค่ะ เอาไว้ให้มันใหญ่บางที่ก็สิทำพันธุ์เนาะค่ะลูกนี่ ต้นน้อยก็มีกำลังสิออกดอก ใกล้กันมากอ่ะ มะเขือเทศค่ะ ค่ะกำลังสิสุกกำลังสีแดง ค่ะนี่ก็มาเก็บบักเขือเนาะค่ะบักเขือเบื้องนี่ค่ะ นี่ค่ะบักเขือ ไอ้ที่มัน ออกก้อนเนาะค่ะย่านมันแก่ ซึ่งลูกมันก็พอเก็บแล้วค่ะนี่ ย่านมันแก่ยายกายก็สิเก็บเนาะค่ะ อุ้ย กล่องสั้น เก็บลูกออกไปค่ะ นี่ค่ะ หน่วยงามอยู่ อุ้ย สั่นไปบ่เนาะพี่น้อง เห็นบ่เห็นก็อย่าเพิ่มว่าเนาะ นี่ค่ะ งามงามจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะกำลังออกดอกหลายอยู่ ดอก ออกดอกออกหน่วยหน่อยค่ะ เขือเทศ เขือ เก็บไปค่ะ นี่กับมะเขือเทศเนาะอยู่ใกล้ๆกันเนาะค่ะ กำลังสีหน่วยหลายกำลังสีเริ่มแก่เนาะค่ะ ออกดอกออกลูกหลายอยู่ ค่ะ เขือเทศจ้ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวมีโอกาสหน้ากายลูกอีสานกสิมาไทย คลิปดีๆให้พี่น้องเมืองใหม่เนาะค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดระฆังให้กายลูกอีสานในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ